สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะ เช้านี้นะคะมีเรื่องที่รัฐบาลค่ะได้วางแผนเตรียมการรับมือกับภัยแล้งในปีนี้นะคะ สืบเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้เผยผลการคาดการณ์สภาพอากาศว่าประเทศไทยนะคะจะเข้าสู่ฤดูร้อนปีนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ โดยประเทศไทยตอนบนค่ะจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งค่าปกตินะคะก็ สามสิบห้าจุดสี่ องศาค่ะ และมีปริมาณฝนรวมเฉลี่ยนะคะจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละ สามสิบ ค่ะ โดยนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนในกรณีที่สภาพอากาศมีแนวโน้มจะแห้งแล้งกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ จึงได้กำชับผ่านกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ให้มีการบูรณาการการทำงานแต่ละจังหวัดนะคะ ให้เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือ ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งสำหรับปีนี้ด้วยค่ะ โดยรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ เครื่องจักรแล้วก็เครื่องมือทั้งหน่วยงานของพลเรือน ทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้พร้อมนะคะสำหรับช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็ได้กำชับให้ฝ่ายปกครอง ประสานกับฝ่ายความมั่นคงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจในพื้นที่สอดส่องนะคะ ให้ทำความเข้าใจกับประชาชน ในกรณีที่มีพื้นที่เกิดการขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะกรณีของพื้นที่การเกษตรค่ะ เฝ้าระวังไม่ให้เกิดปัญหาการแย่งชิงน้ำ หรือว่าการนำประเด็นขาดแคลนน้ำนะคะ นำไปสู่ความขัดแย้งอื่นๆในสังคมค่ะ ซึ่งการจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรนั้นให้ดำเนินการตามแนวทางการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงเกษตรอย่างเคร่งครัดค่ะ ค่ะ ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอีกแรงหนึ่งนะคะ เพราะว่าคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยจะมีภาวะแล้งกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนค่ะ สามารถติดตามประกาศการแจ้งเตือนภัยต่างๆนะคะ ได้ทางแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert ค่ะ ในกรณีที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยค่ะ เพราะว่าช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็อาจเกิดพายุฤดูร้อนค่ะ ก็อาจจะมีการเสียหายหรือว่าได้รับผลกระทบทั้งทรัพย์สินแล้วก็พืชผลการเกษตร ก็สามารถแจ้งเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้นะคะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เป็นช่องทาง ไลน์นะคะ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม อีกครั้งนะคะ แอท หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ดี ดี พี เอ็ม ค่ะ รวมถึงสายด่วนนิรภัยนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีหลังรายการธรรมะรับอรุณ สำหรับวันนี้มุกสุพิศราลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ